ค่ะวันนี้ก็จะมาแบบคุณหนูคุณนายมากเลยนะพี่ป๊อปเปิ้ลนะคะ จ้า เอาอะไรเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะพอดีเมื่อกี้น้องมาที่หน้าร้านนะคะ ลูกค้ามาที่หน้าร้านแล้วเขาก็ มาประจำเลยนะคะ กลุ่มนี้พอดีมายืนอยู่ที่หน้าร้านพี่ป๊อปเปิ้ลว่าเอ๊ะเสียงใคร อยู่ข้างหลังเนาะเดี๋ยวเรามาใส่ตัวที่เป็นตัวหางม้า ลอนมาม่าให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าลอนเขาแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือเป็นแบบลอนแบบหยิกๆเซอร์ๆไปเลย อันนี้เราก็มันจะมีตัวหวีเสียบเหมือนกันนะคะ เป็นหางม้าผูกผม เราก็จะมัดทับผมของเราไปเลยนะคะ คือเรามัดมัดผมข้างหลังเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวตัวหวีเสียบเนี่ยค่ะ ก็คือเสียบไปข้างหลังพอเสียบไปข้างหลังปุ๊บเราก็มัดตัวโบอ้อมนะคะ เราก็จะมีเป็นเป็นผมยาวที่ที่สวยแบบนี้ คือพยายามใช้สีที่ใกล้เคียงกันกับกับเรานะคะ ขอใส่ตุ้มหูสวยๆเก๋ๆนิดนึงเพิ่มความหรูหราเนาะ คือเราก็มัดผมของเราปกติเลยค่ะ ยกสูงไปเลย เวลาเรามัด สูงๆอ่ะมันมันมันจะ มันจะสง่า มันจะดูดีมากเลยนะ คืออย่างตัวลอนของเขานี่มันเป็นลอนที่แบบว่า ใส่แล้วมันดูเปรี้ยวๆดูแบบ เป็นลุคที่แบบกระชาก เขาเรียกไงนะความเซ็กซี่มากๆเลยพี่ว่าเปิ้ลว่า มันสวยอ่ะ อืม คือแล้วแล้วแต่คนชอบด้วยนะคะ เวลาเวลาเราใช้งาน คือลอนของเขาก็จะประมาณนี้ เวลาเรามัดผมเราก็แบ่งผมของเราไว้เนาะ ข้างหน้านี่ก็ดึงมาให้มันมีแบบ มันแล้วแล้วแต่คนชอบบางคนก็จะเปิดไปกว้างๆเลยก็ได้ แต่พี่บับเปิ้ลก็จะชอบประมาณนี้ เวลาเรา มัดไปแล้วมันก็จะได้ความแบบหรูหรา อลังการแบบนี้เนาะสวย มีหลายสีนะคะ มีเหมือนผมเรา ตามเฉดของของเราเลยแหละนะคะ ใครที่ผมดำผมอะไรเงี้ยก็ก็เอามาเลือกเอาได้นะคะเนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะเป็นสีดำสีดำย้อมนะคะ สีดำย้อมแล้วก็ ตัว หางม้าลอนมาม่าเนี่ยเราสามารถที่จะตัดได้นะ อย่างบางคนแบบว่า มีความรู้สึกว่าพี่ป๊อปเปิ้ลทำไมมันแบบดูยาวๆจังเลยอะไรเงี้ยเราอยากได้แบบที่มันมันสั้นๆหน่อยมีไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้กรรไกรคือเราจับรวบปุ๊บเราตัดได้เลยนะตัดมันก็จะเป็นแบบสั้นๆไปเลย หรือบางคนเขาอยากจะถักเปียจากตัว หางม้าตัวนี้เราก็สามารถที่จะถักเปียได้เหมือนกัน รุ่นนี้นะคะที่หน้าร้านมีนะคะร้าน Pople Wigs เนาะอยู่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีสมุทรปราการติดเส้นเทพารักษ์กม ยี่สิบสองจุดห้า เราขายทุกวันเปิด สิบโมงครึ่งจนจนถึงสองทุ่มนะคะที่หน้าร้าน มีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศแล้วก็ร้านเรามีทะเบียนพาณิชย์นะคะมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะใครที่อยากได้ เป็นโบผูกผมหางม้าตัวไหนก็แวะมาสอบถามเพิ่ม